ไปทำอะไรมาครับหลวงพ่อครับ
ไปโดนอะไรไม่รู้จำไม่ได้
หลวงพ่อเห็นหน้าจอไหมเจ้าคะ
หลวงพ่อเคยเจาะเลือดพวกรูมาตอยด์พวกเกาต์บ้างไหมครับ เนี่ยมีน้ำฉ่ำอักเสบซึ่งไม่เหมือนเข่าเสื่อมทั่วไปนะหลวงพ่อนะ ดำๆนี่คือน้ำฉ่ำอักเสบนะครับซึ่งโรคเข่าเสื่อมทั่วไปต้องไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยครับต้องไม่มีเลย นี่เป็นรอยช้ำอักเสบจากน้ำมันข้างลงมาครับหลวงพ่อครับน้ำหลวงพ่อเองนะน้ำซีรั่มเองนะต้องเจาะเลือดหาสาเหตุนะครับ ว่ารอยช้ำตรงนี้เกิดจากอะไรนะครับ และเป็นเหตุที่ทำให้ปวดเข่าเรื้อรังได้นะครับ ต้องแก้สาเหตุเอาเองนะครับอันนี้ดูความเสื่อมนะเห็นนูนๆแบบนี้คือกระดูกงอกนะครับ calcification กระดูกงอกนะเล็กน้อยนะครับ
นั่นแหละจุดนั้นลงน้ำหนักมันจะปวด
ใช่ครับตำแหน่งนี้มันจะปวดบ่อยถ้าเป็นโรคเข่าเสื่อมนะ
ใช่
จะบอกจะว่าช่องเข่านะครับหลวงพ่อครับช่องเข่าของคนเราเนี่ยปกติต้องอยู่ที่ห้ามิลนะครับถ้าน้อยกว่าห้ามิลคือเสื่อมแล้วนะสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นี่คือเสื่อมแล้วนะครับหลวงพ่อครับอันนี้เหลือแค่ หนึ่งจุดแปด เองนะหลวงพ่อนะเห็นตัวเลขไหมครับ หนึ่งจุดแปด เองอันนี้ระยะสี่ สามจะเข้าสี่แล้วนะจะสุดท้ายแล้วนะครับหลวงพ่อ แต่เสื่อมจากอะไรเราไม่รู้เพราะหลวงพ่อมีน้ำฉ่ำๆอยู่ด้วยเนี่ยต้องนี่คือเหตุของความเสื่อม ไม่ใช่เสื่อมจากจากใช้งานตามปกตินะครับ ข้างนี้ไม่มีช้ำมีนิดๆนะช้ำอักเสบนะเห็นแทรกๆนิดหน่อยนะครับดำๆนี่นะครับหลวงพ่อครับ ข้างขวาเจอช้ำอักเสบเยอะกว่านะ effusion เยอะกว่านะข้างขวานะแต่ความเสื่อมพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ
มันปวดแต่ไม่เยอะเรียกว่ายืนใช้มันใช้ต้อง
ใช่ครับ เดี๋ยววัดขนาดดูนะว่าถึงห้าไหมนะหลวงพ่อนะ
ต้องนี้หนัก
ดีกว่าข้างนู้นนิดเดียวนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับแต่ว่าน้อยกว่าครึ่งนะ ข้างนู้นเหลือแค่ หนึ่งจุดแปด นะข้างนี้เหลือ สองจุดหนึ่ง นะหลวงพ่อนะ ตกปกติต้องมีห้านะครับนี่น้อยกว่าครึ่งแล้วนะ เสื่อมระยะสามทั้งคู่เลยนะครับ ข้างขวา หนึ่งจุดแปด ข้างซ้าย สองจุดหนึ่ง
เขาค่อย อยู่คุยกับอาจารย์
เข่าของคุณให้เราดูแล ปรึกษาเราทันที HCS คลินิกรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม